สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูฝนนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในวันนี้คุณครูฝนนะคะจะพาเด็กๆมาทบทวน การนับจำนวน 1 ถึง 5 นะคะ จากภาพนะคะ เด็กๆอยากเล่นไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากเล่น เด็กๆตั้งใจฟังแล้ว ตั้งใจนับนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ในภาพมีทับทิมทั้งหมดกี่ผล จับเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ 1 2 3 สรุปว่าทับทิมมีทั้งหมด 3 ผลค่ะ มีใครตอบถูกบ้างไหมเอ่ย ข้อที่ 2 แอปเปิ้ลมีทั้งหมดกี่ผล จับเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกับคุณครูฝนเลยนะคะ 1 2 3 4 5 แอปเปิ้ลมีทั้งหมด 5 ผล มีใครตอบถูกบ้างไหมคะ ข้อที่ 3 สตรอเบอรี่มีทั้งหมดกี่ผล จับเวลาค่ะ เด็กๆได้คำตอบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานับสตรอเบอรี่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 สตรอเบอรี่มีทั้งหมด 4 ผลค่ะ ข้อที่ 4 ส้มมีทั้งหมดกี่ผล จับเวลาค่ะ เด็กๆได้คำตอบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานับส้มไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะ 1 2 ส้มมีทั้งหมด2ผลค่ะ แตงโมมีทั้งหมดกี่ผล จับเวลาค่ะ เด็กได้คำตอบกันแล้วนะคะ ในข้อนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆมานับแตงโมไปพร้อมกับคุณครูกันเลยนะ 1 แตงโมมีทั้งหมด1ผลค่ะ เด็กๆก็ได้นับจำนวนกันไปแล้วง่ายใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูฝนจะเพิ่มความยากขึ้นมาอีกนะคะ โดยการคุณครูฝนจะให้เด็กๆนับจำนวน2จำนวนนะคะ แล้วมาเปรียบเทียบกันว่าจำนวน2จำนวนนี้เท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็จะมาดูว่าจำนวนไหนมีค่ามากกว่าค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามานับจำนวนนะคะ เต่ากับเจ้ากบนะคะ เราจะเริ่มจากการนับเต่าก่อนเลย เด็กๆมานับพร้อมกับคุณครูนะคะว่ามีเต่าทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 เต่ามีทั้งหมดกี่ตัวคะ เก่งมากเลย เต่านะคะมีทั้งหมด3ตัวนะคะ ทีนี้เรามานับจำนวนกบกันก่อนเลยค่ะว่ามีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 กบมีทั้งหมด2ตัวนะคะ ทีนี้คุณครูฝนมีคำถามมาถามเด็กว่าระหว่างเจ้าเต่ากับกบมีจำนวนเท่ากันไหมคะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก จำนวนไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย แล้วเด็กๆคะ จำนวนไหนที่มีจำนวนมากกว่าคะ เก่งมากเลยค่ะ จำนวนที่มากกว่าคือ เจ้าเต่านั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามานับเจ้าปูกับดอกไม้นะคะว่ามีจำนวนเท่าไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนับปูกันก่อนเลย 1 2 3 4 เจ้าปูมีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ทีนี้มาดูดอกไม้นะคะว่ามีทั้งหมดกี่ดอก 1 2 3 4 5 6 ดอกไม้มีทั้งหมด 6 ดอกนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆลอง คิดดูสิคะว่าระหว่างเจ้า ปูกับดอกไม้ มันมีจำนวนเท่ากันไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลย มันจำนวนไม่เท่ากันใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ จำนวนไหนที่มีค่ามากกว่าคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ จำนวนที่มีมากกว่าก็คือดอกไม้นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ เด็กๆพอจะนับได้หรือยังเอ่ย ทีนี้นะคะเรามาดูภาระงานของเราในวันนี้นะคะ ภาระงานของเราจะอยู่ในหนังสือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ 43 ค่ะ จุดประสงค์นะคะ เปรียบเทียบจำนวนของสิ่งต่างๆ 2 กลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มมีจำนวนไม่เกิน 5 ว่ามีจำนวนเท่ากันหรือไม่เท่ากันค่ะ คำสั่งนะคะ 1. ให้นักเรียนสังเกตสิ่งของในแต่ละช่อง 2. นับจำนวนชมพู่ ลูกไก่ เป็ด และไอติม 3. เปรียบเทียบจำนวนชมพู่ ลูกไก่ เป็ด ไอติม 2 กลุ่มว่ามีจำนวนเท่ากันหรือไม่ 3. ระบายสีกลุ่มที่มีจำนวนมากกว่าค่ะ เด็กๆตั้งใจทำงานกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝนก็มีเนื้อหามาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ ในครั้งต่อไป เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ